สนับสนุนโดย
ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ กระดาษ Double A ช่วยลดโลกร้อนช่วยสร้างรายได้ให้ชาวนา ช่วงนี้ก็ได้เวลามาฟังคำตอบจากสองพี่น้อง Moon Taste กันแล้วนะครับว่า ใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของร้าน ใครกันแน่ที่มีอำนาจมากกว่ากัน ไปฟังคำตอบกันเลยครับ
ใครเป็นเจ้าของร้าน ใครคุม ใครอำนาจมากกว่า เงินส่วนใหญ่อยู่กับใคร ใครกินเงินเดือนใคร
อันนี้ต้องบอกว่าเรา position เท่ากันเลยค่ะ
เท่ากันแสดงว่าได้มา100แบ่งคนละครึ่งเลยไงใครจะใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ค่ะ
ไม่มีการคุมงบประมาณนี่ไง
เออต่อ
มีการคุมงบประมาณครับผม
มีไหม
มีการทำ budget ครับ
มีค่ะ
มีเงินเดือนไหม
มีเงินเดือนครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็นธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ เราไม่ได้เซ็ตเงินเดือนเพื่อที่จะทำให้มันสามารถเลี้ยงชีพเราได้ คือเราต้องการให้เม็ดเงินมันหมุนอยู่ในธุรกิจของเราอะค่ะ
อย่างเช่นการขยายบูธเล็กๆเป็นต้นครับผม
นี่ก็ยังออกบูธอยู่นะฮะ
ครับผม
เชิญดรลลิตาครับ
น้องแพรฝันอยากจะเปิดร้านเป็นสไตล์ไหนอะคะ จะมีแต่ซุปหรือว่าน้ำสลัดเท่านั้น หรือว่าจะมีอาหารอย่างอื่นด้วย
Inspiration ของแบรนด์เราอะค่ะเกิดขึ้นจากการที่น้องสาวที่ชื่อป่านนะคะเขาไปอยู่ที่นิวยอร์กและที่ต่างประเทศหรือที่นิวยอร์กเนี่ยเขาจะมีร้านที่เป็นลายซุปทั้งหมด หรือแม้ที่ประเทศญี่ปุ่นก็มีแต่ว่าประเทศไทยยังไม่มีร้านแบบนี้อยู่เลย ซึ่งเราก็มองตรงนี้ว่าเราอยากสร้างมันให้เป็นแบบคาเฟ่ที่เป็นแบบลายซุปทั้งหมด แล้วก็จะมีสลัดด้วย แต่จะไม่มีอาหารชนิดอื่นนะคะ หรือถ้าเพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นลายที่เป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของความ healthy อย่างเป็นน้ำผลไม้ให้มันสามารถเกาะกลุ่มไปได้กับแบรนด์ของเราค่ะ
งั้นขอถามน้องปอนนะคะได้ลองคำนวณไหมคะว่าตัวบูธเนี่ยค่ะต้องใช้เงินเท่าไหร่เทียบกับร้านอาหารที่พี่สาวได้วางแผนเอาไว้ สามารถเปิดได้กี่บูธ
โอ้อย่างที่ผมบอกครับน่าจะขยายทั่ว AEC อะครับเพราะว่าบูธแต่ละบูธหนึ่งที่เราลงทุนเนี่ยเราลงทุนไม่ เฉพาะตัวบูธเองนะครับผมไม่ถึงหมื่นครับ แต่ถ้าเป็นร้านจริงผมว่าก็ต้องมีเป็น หลักล้านอยู่อะครับผมปัญหาจะตามมาเยอะแยะมากมายครับผม
แต่ว่า ใช่เข้าใจค่ะแต่ว่าอันนี้เรามองในระยะยาวไงคะเพราะว่าการลงทุนเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะว่าณตอนนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะกระจายให้เกิดภาพคือเราต้องการให้โซเชียลหรือว่าคนทั่วไปได้รู้ว่าแบรนด์เราเนี่ยมันกำเนิดขึ้นแล้วโซเชียลมัน impact ค่ะดังนั้นการที่เชิญเขามาที่ร้านแล้วถ่ายรูปได้หนูว่าถึงแม้ลงทุนเป็นล้านมันก็คุ้มค่ะ
ใช่ครับ Social Impact ครับแต่ว่าผมว่าตัว Product เราสามารถขายตัวมันเองได้ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ตัวร้านค้าก็ได้ลูกค้าสามารถมาซื้อ Product เราไปแล้วถ้าเราสามารถ สร้าง value สร้างคุณค่าให้ Product ให้ลูกค้า มีความอยากที่จะแชร์ได้ผมว่าตัว Product มันสามารถทำได้เหมือนกันครับผม
ใช่แต่ต้องคำนึงอย่างหนึ่งนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยเรื่องรสชาติมันเป็นส่วนหนึ่งค่ะแต่มันก็ไม่ใช่เป็นส่วนที่ทำให้แบรนด์เนี่ยมันสามารถแข็งแรงได้ทั้งหมดดังนั้นเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบอื่นเข้ามาที่ทำให้เขาเนี่ยอยากจะซื้ออยากจะกินเอายกตัวอย่างง่ายๆตอนเนี้ยค่ะอย่างเราทานกาแฟ Starbucks เนี่ยค่ะหลายคนจะบอกเลยว่าเฮ้ยมันแบบเราการถือถ้วย Starbucks มันเป็นมากกว่ารสชาติอะค่ะเหมือนกันค่ะเราอยากทำให้คนรู้สึกว่าการถือถ้วย Moon Taste เนี่ยมันมากกว่ารสชาติถือแล้วเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะ มีตัวตนเกิดขึ้นยังไงบ้างนั่นคือสิ่งที่เรามองไว้กับการที่เรามีร้าน
มันไม่จำเป็นต้องลงทุนมากขนาดนั้นเพื่อสร้างตรงนี้ การสร้างการรับรู้ตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำได้โดยวิธีผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร้านที่คิดจะไปเนี่ย คิดว่า location ที่คุยกันอยู่เนี่ย ที่ไหน
คือตอนนี้เราต้องบอกนะคะว่าเรายังไม่ได้โฟกัสเรื่องของ location ว่าอยู่ที่จุดไหน แต่เรามองเป็นรูปแบบของ stand alone ค่ะ เราด้วยความที่เราอยากทำให้ position ของร้านเราชัดใช่ไหมคะ เราไม่อยากเอาตัวเองเนี่ยไปฝังตัวอยู่ใน community mall หรือว่าในห้าง stand alone นะคะ มัน success ได้มากกว่า แล้วมันก็ทำให้คนเนี่ยรับรู้ คือเดี๋ยวนี้ถ้าสมมติร้านดี location ดีและของดี คนเข้าถึงเรามากกว่าที่เราต้องเดินไปหาเขา
แต่ว่ากว่าเขาจะรู้ว่าสินค้ามันดีเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหน
แต่ต้องอย่าลืมนะคะ เราเป็นคนในสื่อ
เออ
เราสามารถใช้สื่อตรงนี้ในการ PR ได้ค่ะ เพราะว่า connection ต่างๆ ที่เรามีอยู่ในมือค่ะ ถือว่าเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นจุดได้เปรียบของแพรแล้วก็แบรนด์ Moon Taste ถูกไหมคะ
ผมเพิ่งเคยเจอเนี่ยครับคนที่สวนแพรทันเนี่ยแล้วมีการหันมาแบบค้อนอยู่ตลอดเวลาเลยอะคือสาว
น้
เรายอมเขาไม่ได้
ก็ไปนั่งแล้วอะเมื่อกี้เนี้ย
องชายเขานั่นเอง
ครับผม
นะฮะ
เรื่องนี้เรื่องที่ผมยอม
ขอถามนิดนึงแล้วกันว่า
คำถาม
แต่ละคนมีแฟนกันยังครับ
ฮะเดี๋ยวก็เกี่ยวอะไรกับแฟนล่ะ
เดี๋ยว
ไม่
ครับ
เอ๊ะ
อยากรู้ว่าเคยถามคนใกล้ตัวหรือเปล่าว่าแบบเฮ้ยคนใกล้ตัวเนี่ยเขามองความเห็นของเราว่ายังไงเห็นด้วยกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ๋อ
งั้นขอเริ่มจากน้องชายก่อนเลยค่ะ
มีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วครับผม
มีแล้วอ่ะจบ
มีแล้วครับ
แฟนว่าไงแฟนว่าไง
ประเด็นนะฮะ
จริงๆก็เห็นด้วยนะครับ ประจำครับว่า
เห็นด้วยหรือสมยอม
เห็นด้วยครับผมผมปรึกษาประจำครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเพราะแฟนผมค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญในเรื่องของเรื่อง social network ซึ่งผมได้แนวคิดมาจากแฟนนี่แหละครับว่าเราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านก็ได้ แต่ว่าถ้าเราสามารถสร้างคุณค่าให้เขารับรู้ได้จริงๆอะครับเขาจะแชร์ต่อเอง อย่างเช่นที่เจ๊แพรบอกเนี่ย healthy ถูกต้องเลย แต่ทำไงที่เขารู้ว่าการกินซุปเนี่ยมัน healthy และถ้าเขาเข้าถึงมาได้ง่ายกว่า เขาสามารถหยิบซื้อมาได้ง่ายกว่า เขาเอามาแชร์ได้ง่ายกว่า มันก็ไวรัลได้มากกว่าอยู่แล้วครับผม
แล้วอย่างแพรมีแฟนยังไงตกลง
มีแต่เพื่อนสนิทนะคะ
นั่นเพื่อนสนิทว่าไงครับ
เพื่อนสนิทก็โอเคค่ะอยากทำอะไรทำ
นั่นไงนั่นไง
ขอถามน้องปอนกันนะคะ
ครับผม
ในเรื่องของความสะดวกสบายเข้าถึงจุดขายได้เยอะๆเนี่ย
ครับ
น้องปอนได้มีการวางแผนการควบคุมมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ยังไงคะ
อ๋อเพราะตอนนี้สินค้าทั้งหมดอย่างที่บอกเราทำเป็น homemade อยู่ใช่ไหมฮะสมมติถ้าเรากระจายมากขึ้นนะครับผมมันก็ต้องมีการทำ Central Kitchen ขึ้นมาซึ่งสมมติถ้า Product ทั้งหมดเนี่ยออกจากจุดจุดเดียวเนี่ยยังไงมันก็สามารถควบคุมมาตรฐานของมันได้อยู่แล้ว
แล้วมันยังเป็น homemade อยู่ป่ะ
มันจะเป็น homemade อยู่ในแง่ของ
Homemade อยู่ค่ะ
Product ที่ออกมาครับผมเพราะว่าเรายังใช้สูตรเหมือนเดิมแต่เราแค่เพิ่มกำลังการผลิตให้มันมากขึ้นปริมาณเหมือนเดิมคุณภาพเหมือนเดิมครับ
อันนี้ขอบอกเลยนะคะว่าการที่เราเริ่มต้นทำแบรนด์ Moon Taste ขึ้นมาค่ะณตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ามันจะสามารถมาไกลได้ถึงณจุดนี้เพราะว่าจุดเริ่มต้นจากวันนี้ค่ะเรามาไม่ถึงปีเลย แต่สิ่งที่ทำให้เราเดินมาถึงวันนี้ค่ะ สำหรับหนูนะมันคือการที่เวลามีคนกินแล้วบอกว่าเฮ้ยอร่อยว่ะ แล้วเรารู้สึกว่า
เฮ้ยแต่มันอร่อยจริง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วมันรู้สึกจริงๆว่า
ๆอร่อยจริงๆ
เราดีใจอ่ะ
ซึ่งเจ๊แพรจะดีใจมากขึ้นนะครับถ้าเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นถูกไหมฮะ
อ๋อก็ต้องไปอยู่ตาม modern trade
ใช่แล้วมันต้องเทรดครับมันต้องกระจายเยอะๆใช่ลูกค้าเข้าเยอะเจ๊แพรจะดีใจมากขึ้นด้วย
มันกระจายเยอะอะพื้นที่มันเยอะ คนจะอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปซื้อที่นั่น
ใช่ฮะ
ใช่แต่การที่เราจะมีช่องทางเยอะบางทีพอเรากระจายช่องทางไปเยอะค่ะ เราอาจจะควบคุมอะไรบางอย่างไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น เด็กเด็กที่จะไปอยู่หน้าบูธที่แบบจะเอาคนเข้ามาหรือการเข้าถึงลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของหนูหนูมองกลับกันค่ะ คือเรากระจายตัวเองให้ทุกคนได้รับรู้และเขาก้าวเข้ามาหาเราง่ายกว่าเยอะค่ะ
โอ้
ในเรื่องของการที่เราเปิดเป็นร้าน stand alone แล้วเราเน้นก็คือซุปแล้วก็สลัดเป็นหลัก แล้วเราเน้นในเรื่องของเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นอาหารเช้าสำหรับทุกคนใช่ไหมคะเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
นี่แล้วอย่างกลางวันและเย็นที่ร้านก็จะต้องเปิดแล้วก็จะมีต้นทุนอย่างเงี้ยค่ะคิดว่ามันจะ ยังไงคะ
อ๋อมันจะยังไงได้ใช่ไหมคะ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าซุปกับน้ำสลัดนะคะ มันเป็นอาหารที่ทานได้ทุกมื้อ เพียงแต่ว่าเราชูจุดประเด็นของคำว่าเป็นอาหารเช้าขึ้นมา เพราะว่ามันสะดวกสบายและมันก็ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของ target เรา ตอนนี้ที่เราทานซุปอยู่มันก็เป็นแค่ซุปเปล่าๆถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณไปที่ร้าน คุณสามารถมี additional เพิ่มเข้าไปได้ ยกตัวอย่างเช่น มันมีข้าวที่เราสามารถใส่เข้าไปได้ เส้นสปาเกตตี้ที่เราสามารถเพิ่มความอิ่มท้องได้ หรือแม้กระทั่งสลัดนะคะ มันสามารถทำเป็นเมนูต่างๆ create ได้อีกเยอะมาก ซึ่งเราทำไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าเราเปิดแค่บูธ
ผมเคยเป็น brand manager ร้านอาหารมาก่อนครับทราบดีว่าการที่เรายิ่งมีเมนูมากเท่าไหร่ยิ่งเราใช้วัตถุดิบที่มีมากเท่าไหร่เนี่ยมันเกิด waste เยอะแน่นอนมันจะเป็นผักที่ต้องสดตลอดเวลาข้าวเส้นสปาเกตตี้ที่บอกมาเนี่ยถ้าลูกค้าสั่งไม่เยอะอาจคนนึงกินข้าวคนนึงกินสปาเกตตี้คนนึงกินมักกะโรนีอย่างนี้เราต้องสต็อกมากเท่าไหร่ inventory cost เพิ่มมากขึ้นอีกเท่าไหร่ครับผม
ถ้าเปิดเป็นร้านเนี่ยอาหารเนี่ยผมอยากรู้ว่ามันจะมีอื่นๆอีกไหมลายอื่นๆอีกแบบเช่นอาหารไทยแบบพวกท่านในไปทางในซุปอยู่แล้วเงี้ยเป็นแบบซุปไทยไหมซุปหน่อไม้
แกงเขียวหวาน
หรือว่า
เดี๋ยว
ไก่อะไร
เดี๋ยว
ซุปหน่อไม้มันจะไปเกี่ยวกับซุป
เพื่อน ยังก่อนกลับมาก่อนมีค่ะ
ดูไม่หลากหลายอ่ะ
คือณวันนี้นะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องความหลากหลายของ product เราเนี่ยเรามีซุป2ชนิด มีน้ำสลัดอยู่3ชนิด ดังนั้นเนี่ยในอนาคตณตอนนี้เราก็มีสูตรที่คิดแล้ว แล้วก็อยู่ในกระบวนการพัฒนาอยู่ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นที่จะกระจายต่อ เราคิดพร้อมไว้อยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้ว่าณวันหนึ่งเราอยากเปิดหน้าร้านใช่ไหมคะ ดังนั้นซุป2ชนิดไม่พอแน่นอน ซึ่งถ้าเรามีหน้าร้านปุ๊บอะค่ะ เราสามารถ create เมนูต่างๆเหล่านี้ให้เป็นภาพได้ชัด ให้เขาได้ชิม ชิมเสร็จเขาก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย เกิดไอเดียกลับบ้านทำดีกว่า ทำเสร็จถ่ายรูปลงเน็ตเฮ้ย
มันก็กระจายข่าวไป
Moon Taste
ถ้าเปิดร้านตอนนี้ซุปมีอยู่2ตัวสลัดมีอยู่ 3ตัวมันพอที่ไหน
เออ
ไงนี่
นี่ไงทำอยู่
ก็ถ้าบอกจะเปิดปั๊บเนี่ยถ้าเปิดเร็วๆเนี่ยมันไม่ทันไง
เดี๋ยวคุณการก่อร่างสร้างร้านเนี่ยนะ มันก็อยู่ประจวบพอดีร้านเสร็จปุ๊บซุปมาปั๊บปุ๊บเสร็จเลย
วันนี้เขารอจังหวะอยู่
เนี่ย
คือที่น้องแพรบอกว่าอยากจะเติมพวกข้าวเมนูข้าวเมนูสปาเกตตี้เข้าไปในร้านเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือน้องแพรมีความสามารถในเรื่องของการทำอย่างอื่นนอกจากซุปแล้วก็น้ำสลัดอีกไหมคะ
คือต้องบอกว่าแพรเป็นคนที่ก่อนหน้าจะมาทำ Moon Taste นะคะหนูไม่เคยทำซุปเลยค่ะ
ค่ะ
ทำครั้งแรกก็คือทำเพื่อทำ Moon Taste แต่ว่าทำอาหารมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยแพรเชื่อว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ถนัดอะไรก็ตาม แต่ถ้ามีการฝึกฝน มีการหาข้อมูล มีการทดลองทำไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็จะอร่อยเหมือนกับ Moon Taste ที่ได้ชิมไปค่ะ สมมุติว่าเราจะต้องลงทุนนะคะ เพื่อสร้างร้าน
อ่า
มีเม็ดเงินที่จะต้องสร้างร้าน spending ลงไปเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรใช่ไหมคะการที่เราต้องสร้างครัวกลางเพื่อกระจายอาหารหรือว่ากระจายของไปตามแบบ modern trade
อ่าเดี๋
ลงทุนเท่ากันค่ะ
ยวคุณ
ยังไงครับ
ร้านค้าเนี่ยไม่มีครัวกลางก็ต้องมีครัวกลางเหมือนกันเพราะเราต้องคุมคุณภาพของสินค้าเราออกมาจากที่ที่เดียวถูกไหมฮะ
แต่ถ้าสมมติเรามีร้านปุ๊บเราก็ทำครัวที่นั่นเลยสิคะ
เราได้เห็นประเด็นความขัดแย้งกันไปแล้วนะครับแต่เราไม่รู้ว่าในช่วงหน้า commentator แต่ละท่านนั้นจะโหวตให้กับใครเราจะพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันต่อใน The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว
ฝ่ายน้องก็นั่งยันนอนยันว่ายังไงก็เปิดแค่บูธไปก่อนพอแล้ว ฝ่ายพี่สาวก็เถียงคอเป็นเอ็น ยังไงก็จะต้องเปิดเป็นร้านอาหารให้ได้ commentator ของเราจะเห็นด้วยกับฝ่ายไหน ต้องติดตามช่วงหน้าครับ
ในช่วงแรกๆนะคะเราก็เน้นอยากที่จะสร้างแบรนด์ก่อนยังไม่อยากให้ลงทุนไปจม
ไปแบบน้องปอนดี มันกระจายได้เร็ว คุณแพรทำเนี่ย มันลองรันดี มันก้ำกึ่งมากนะ
คุณถ้ามันเคลียร์ได้ที่บ้านมันเคลียร์ไปแล้ว
ก็จะต้อง เลือกครับ